หมัดเคลี้ยงควาย หมัดเมา เข่าพญาไฟ สำหรับใครที่ต้องการหาร้านเติมเพชร Free Fire ราคาถูก แนะนำเว็บนี้เลย เว็บ บี เอ็ม Gamer ลดราคาสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยครับผม เดี๋ยวผมขอนับซิปแพคผมก่อนนะครับว่าซิปแพคผมเนี่ยมีกี่ชั้นนะครับเพื่อนๆ ก็ซิปแพคผมประมาณ ห้าหก ชั้นเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหโคตรเยอะเลยนะ เยอะกว่าพวกนักกล้ามอีกนะครับ นี่ใครไม่ต้องอิจฉาผมหรอกครับนะ ถ้าถ้าผมมีซิปแพค ถ้าผมมีซิปแพคเยอะอย่างนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นเมโสโปเตเมียทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็อุตส่าห์เติมไป สองพัน เพชรเนี่ยเพื่อนๆ โอ้โหจะมาสุ่มสุ่มอันนี้เลยนี่ก็หลายช่องนะครับ อาจจะทำคลิปสุ่มไปแล้วเนาะ แต่เราของเราไม่เหมือนใครไง เพราะเรามีแม่ไม้มวยไทยไว้อยู่เนาะ ก็นะครับนี่ก็เป็นหมัดหมัดไวไฟลุกเย็ดเค เมื่อกี้เจอสเต็ปมวยไทยผมเป็นไงล่ะเพื่อนๆ สุดยอดไหมล่ะ โอเค กดปุ๊บได้อะไร โอ้ยได้กล่องสุ่ม skin ปืนครับแม่ย้อย ไม่ได้ว่ะ ยังไม่ได้โทเค็นนะเพื่อนๆ ยังไม่ได้ชิปเนาะ เอาอีกดิ อ่านี่ไง ได้หนึ่งอันเลยเพื่อนๆ นี่โทเค็นนะหนึ่งอัน นี่เราก็ได้นกมาแล้วนะนี่ สุดยอดไปเลย ไอเทมจะส่งในห้องแต่งคนโอเค กดรับเลยเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ตอนนี้นะครับ ผมใช้ไปประมาณห้าร้อยกว่าเพชรแล้วเนาะ ได้มา ได้ชิปหรือโทเค็นมาอันเดียวนะ โอ้โห หัวเริ่มจะอุ่นๆแล้วเพื่อนๆ โอ้ยังไม่ได้ว่ะ สุ่มอีกดิ โอ้อ๋อนี่ไงได้แล้วผมอันนึงได้แล้วนี่ไงโทเค็นเนี่ยไหมได้ชิปแล้วอันนึงครับผมนะ นี่กดรับเลยผมนะรับอะไรเนี่ยกังฟูไฟโอ้โหรับน่าจะเป็นรับท่าเต้นได้อีกไหมได้อีกไหมโอ้โหได้อีกอันเลยเพื่อนๆโอ้โหโคตรโชคดีเลยว่ะนี่พี่น้องนี่รับเลยผมรับเลยนี่อะไรเนี่ยสุดยอดไปเลยนี่รับเนี่ยอะไรตอนนี้นะครับผมสุ่มไปประมาณเก้าร้อยกว่าเพชรแล้วนี่ได้ประมาณสามโทเค็นนะหรือว่าสามชิปนะเพื่อนๆ จี เอ็ม ครับผมใช้ประมาณพันกว่าเพชรแล้วนะยังไม่ได้หมัดไฟมาเลย จี เอ็ม จี เอ็ม จะมาหลอกผมไม่ได้นะอุ้ยได้เลยเพื่อนๆโอ้โหได้หนึ่งอันแล้วเพื่อนๆนี่ได้หนึ่งอันแล้วนะ ชุดเซตกังฟูดราก้อนหรือว่าเราต้องลำมวยไทยว่าถึงมันจะได้อะเพื่อนๆ โอเคนะครับเมื่อกี้ผมลำไปแล้วนะเอออาจจะได้ จี เอ็ม อาจจะได้การรำมวยไทยของผมเนี่ยอาจจะเข้าตา จี เอ็ม นะ จี เอ็ม เลยให้รางวัลผมนะเดี๋ยวผมสุ่มนี่ โอเคครับผมนะสรุปคลิปนี้เนี่ยผมสุ่มไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผมไม่มีปัญญาเติมเลยนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอโทษด้วยนะเออผมไม่ได้บัตรไฟมาเนี่ยผมก็ต้องขอกราบงามๆแล้วเนี่ยได้มาแค่สี่ชิปนะเพื่อนๆก็ผมหมดไปประมาณห้าร้อยบาทนะแต่ว่ายังไม่ได้บัตรไฟมาเลยเนี่ย ผมมีอีกอย่างให้เพื่อนๆดูครับหมัดไฟแบบฟรีหมัดไฟแบบฟรีแบบไม่ต้องเติมครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเสื้อผ้า สมมตินะแล้วก็มันจะมีอันนี้ชุดชุดนี้นะเห็นไหม หมัดไฟเห็นไหมหมัดไฟโอ้โหสุดยอด อันนี้ไม่ใช่หมัดไฟดิอันนี้แขนไฟนี่หว่า โอเคครับเดี๋ยวผมขอโชว์ step การเล่น Free Fire ของผมหน่อยนะเพื่อนๆก็เมื่อต้นคลิปเนี่ยเป็นไงผมลำมวยเก่งไหมเพื่อนๆเป็นไง ลำมวยเก่งไหมถ้าเจมเห็นคลิปนี้เจมต้องต้องอึ้งอ่ะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมลำมวยเก่งเกินเห็นไหมเขาออกโทเค็นหรือว่าชิปให้ตั้งสี่อันเลยเนี่ยแต่ว่าขาดอันนึงเนี่ยจะได้หมัดไฟแล้วแต่ว่าผมไม่มีปัญญาเติมแล้วจริงๆอ่ะครับเพื่อนๆเพราะผมมันจนอ่ะอุตส่าห์ไปแควกกระปุกอุตส่าห์ไปแควกกระปุกออมสินมาเติมมาให้น้องๆได้ดูกันเลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้คนบอกว่า เมื่อกี้ผมวัดแรงลมองศาอะไรผิดนิดหน่อยนะยิงไม่เข้าหัว ผมอยากเล่นลูกซองอ่ะใครมีลูกซองมันลูกซองเดี๋ยวลูกซอง ก็ถ้าแบบใครเล่น Free Fire อันนี้จริงจังเลยนะใครเล่น Free Fire โหดๆเนี่ยมาสอนผมได้นะไม่ใช่แบบเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะไม่รู้อะไรนะเพื่อนๆโอ้โหแบบมีพวกมีแต่เด็กแบบเกาะอยากดังเท่านั้นเลยอ่ะ ยิงเข้าอะไรเป็นเหล็กวะกระทะหรือเปล่าวะ เพื่อนๆครับเพื่อนๆคิดว่าเขาฉลาดไหมเขาเดินเออเออมารับกระสุนเนี่ย ฮะ แบบแบบคลิปที่แล้วอ่ะเออแบบเจอแบบเด็กเกรียนแบบทักมาใน Fanpage ว่าเออหนึ่งหนึ่งกับผมไม่หนึ่งกับผมมันก็ ก็รู้ยังไงก็เด็กเกรียนอ่ะเออแบบเขาอยากเกาะอยากผมเขาอยากแบบเอออยากมาสอนผมแต่จริงไม่ได้มาสอนผมนะเขามาเกรียนผม ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับพวกนี้อ่ะ ตอนนี้เหลือ อ่าเจอแล้วหนึ่งคนเจอแล้วเจอแล้วมันยิงใครวะ มันเห็นผมหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยเยอะ มันออกมาไหมเนี่ยดูดิ มันไม่มีปืนแล้วเนี่ยไม่มีปืนแล้วเนี่ย แต่มีไอวอลนี่ผมบอกรับรองว่าหลอยแน่นอน เอ้ยเดี๋ยวนี้มันออกไหมดูดิมันออกไหม ดูดิมันออกมาไหม โอ้ เพื่อนๆครับผมขึ้น rank จาก rank Gold มา Silver เลยครับ โอเคครับผมเป็นกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็เพียงเท่านี้ก็ผมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วนะครับก็ส่วนนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะถ้าแบบคลิปนี้เกลือไปก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะผมผมก็ต้องขอโทษด้วยนะโอเคผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
I'm on it, I want it, but why do you seem to call it your eyes? I can't tell.